วันก่อนเพิ่งเล่าไปเองนะคะที่มีเหตุการณ์ยิงกันอุกอาจเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสองวินหน้าห้างยิงกันแย่งลูกค้า
อ๋อ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ยิงกันที่คิวรถตุ๊กตุ๊ก
อืม
ข้างสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ที่สงขลา
ค่ะ
ยิงกันเพราะแย่งลูกค้า
อีกแล้วนะ
อีกแล้วแล้วมีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะเหตุการณ์โอ้โหชุลมุนมากบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนนะคะ
มันวางแผนกันมาก็แล้วที่ป้าปืนไปเรื่อยอยู่คนเดียว ซึ่งมันวางแผนกันมันเล่เร็วเล่ทางกันตะกี้ซึ่งเสด็จมาถึงกับจอยิงไอ้เรื่อยเลยเออเขาเขามันมันรู้กันมัดเร็ว แต่หลังโคตรกันที่ มันมันรู้กันมัดเร็วมัน ซึ่งมันไปนั่งมันไปนั่งยกเรียบกันตรงนั้นมัดเลยมันไปนั่งยกกันมัดเลยไปนั่งแบบว่าไอ้ไอ้ปืนไอ้แปดป่าปืนมาเร็ว อ๋อมาเข้ามารู้กันมัดเลย
นี่คือภาพหลังที่เขายิงกันจนบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คือหลังยิงกันเสร็จก็หวิดจะมีการยกพวกทำร้ายร่างกายทะเลาะกันอันนี้เป็นญาติค่ะ ญาติญาติของทั้งผู้ก่อเหตุและคนที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ เพราะจริงๆแล้วทั้งคู่ทั้งคนเจ็บคนก่อเหตุเนี่ยเขาก็เป็นญาติกัน
อ้าว
นี่ก็เป็นญาติกันหมดเลยเอาจริง
ก็
แล้วแล้วพอหลังเกิดเหตุเลยมาตะโกนด่ากันโอ้โหจะต้องจับแยกจับห้ามกันนะคะมันเลยมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นหวิดจะมีเรื่องกันอีกรอบหนึ่ง
ด่ากันเองเหรอคะ? เออ ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณบ่ายสามโมงนะคะคิวรถตุ๊กตุ๊กข้างสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลานี่ค่ะ
โอ้โฮ
เห็นไหมคะ
โหดมากนะคะนี่คือ
คือริมคิวรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กแดงเนี่ยค่ะยิงแบบนี้เลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาแบบนี้นะคะคนเสื้อสีแดงๆเนี่ยค่ะคือนายชวลิตผู้ทักษิณอายุสี่สิบคือคนยิงนะคะ
โอ้โฮ นี่คือ
เห็นในภาพชัดเลยอะ
กระหน่ำยิงหลายนัดมากนะ จนเขาล้มลงไปแล้วอะ
ค่ะ ยิงในเสาพวงทองอายุสี่สิบค่ะตอนแรกในเสาทำท่าจะเดินหนีอยู่แล้วนี่นะคะก็ยิงเขาจนล้มทั้งยืนอ่ะยิงเสร็จไม่หยุดจ่อยิงซ้ำอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดตามภาพนี้นะคะลองนับนับดูน่าจะสักประมาณห้านัด
อืม อืม
ยิงไปห้านัด ยิงเสร็จไม่จบ เตะซ้ำอย่างที่บอกยิงแล้วยิงอีกเนี่ย
นี่กลับไปที่รถเมื่อกี้ แล้วเดินกลับมายิงอีกเหรอคะ?
ยิงแล้วยิงอีกค่ะ เขานิ่งไปแล้วอะค่ะยังย้อนกลับมา
โอ้โฮ
นี่นะคะ โอ้โห แล้วมีคนเสื้อขาวๆมาเหมือนจะเข้าไปห้ามอะนะ
อืม
แล้วก็คนเสื้อแดงเนี่ยนะชวลิตก็เดินย้อนกลับไปเนี่ย นี่ค่ะคุณผู้ชม คนเสื้อขาวค่ะ ที่เห็นในคลิปนะคะเป็นตำรวจนะคะดาบตำรวจสุวิทย์นี่ค่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนภาคเก้า ที่มีตำรวจอยู่ในภาพนี้ก็เพราะว่าตำรวจเขาอยู่แถวนั้นพอดี
อ๋อ บังเอิญ
แล้วเขาได้ยินเสียงปืน
อ๋อ นั่นไงคะ นั่นน่ะ
เขาก็เลยเดินเข้าไป นี่ค่ะ แล้วเขาก็เลยล็อกตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะจังหวะนี้นะคะ ในจุดเกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่เก้าปลอก มีกระสุนปืนอยู่ในปืนอีกอะค่ะเป็นปืนลูกโม่นะคะอีกหนึ่งนัดโอ้โหคุณผู้ชมก่อเหตุกันแบบนี้เลยนะคะ
ก็คือถ้าปลอกกระสุนปืนตก เก้า ปลอก อย่างน้อย ๆ ก็คือ เก้า นัดแล้วอะเนาะ
อืม ดีนะที่มีตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดี
ค่ะ
ได้ยินเสียงปืนพอดีและเข้าไปรวบตัวเลยนะคะ
อืม
คนยิงเนี่ยนะคะก็เป็นโชเฟอร์ขับรถตุ๊กๆคิวเดียวกันกับคนถูกยิงเนี่ยแหละค่ะ นายชวลิตผู้ทักษิณอายุสี่สิบนะคะคือคนยิงนะคะก็ถูกดาบตำรวจสุวิทย์ล็อกตัวเอาไว้แล้วก็ปืนของกลางจุดสามแปดเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นพอดีอยู่ในมือพอดีอ่ะมีสนับมือด้วย ก็ส่งตัวให้กับตำรวจสภ.หาดใหญ่รับตัวไปดำเนินคดีต่อนะคะเดี๋ยวให้ดาบตำรวจสุวิทย์ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์พอดีเนี่ยนะเขาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ
ค่ะ
เสียงมันดังผมแค่ประทัดตอนแรก
ครับ
ถึงผมก็ชะโงกดู
ครับ
ผมเห็นเขามาตรงนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วเพราะมันบังอยู่
ครับ
ผมก็เลยวิ่ง วิ่งเข้ามา
ครับ
ผมก็ชักปืนออกมาแล้วก็จะวิ่งเข้าชาร์จเขาแต่ผมกลัวเขาจะหันหน้ามามามาที่ผมน่าจะยิงผม
ครับ
ถ้ายิงผม <laughs> ผมก็ต้องสู้ผมก็แอบรถตุ๊กคันนี้
ครับ
พอเขาเข้ารถผมก็วิ่งเข้าชาร์จเขาที่รถเลยแล้วก็บอกเขาว่าอย่าขัดขืน
อ๋อ ครับ
อย่าสู้เขาว่าอย่ายิงเขาผมว่าถ้าไม่ขัดขืนผมก็ไม่ยิงเขาเอาเขาลงมามอบตัวมามาล็อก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 มีทหารคนหนึ่งเขาก็มาบอกผมเป็นทหาร
ครับ
ให้เขาช่วยจับแล้วก็พี่ตำรวจหาดใหญ่มาคนหนึ่งช่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาเคลียร์
ครับ ครับ ตอนตอนนั้นน่ะเขายิงไปแล้วกี่นัดพี่
ประมาณสามนัดนะครับ
สามนัด
ครับที่กินประมาณสามนัดครับ
ครับ
แล้วก็ก็เดินมา ยิงเสร็จไปแล้วก็เดินมาซ้ำ
โอ้โหนี่นะคะ เพื่อนของคนเจ็บอันนี้คือผู้ก่อเหตุนะคะที่ถูกรวบตัวเอาไว้หลังก่อเหตุก็โดนรวบเลยอ่ะทันทีทันใดเลยอ่ะ
ค่ะ
นี่นะคะทีนี้ค่ะเพื่อนของคนเจ็บค่ะ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคือเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาบอกเริ่มต้นเรื่อง ก็เป็นเรื่องของการแย่งผู้โดยสารกัน
อืม
เขาบอกโอ๊ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่มีปัญหากันแบบนี้มานานแล้วแล้วเหมือนกับว่าเคยท้าทายกันมาก่อนแต่ประเด็นคือทั้งคู่เขาก็อยู่วินตุ๊กตุ๊กเดียวกันเป็นญาติกันด้วยอะค่ะแต่มาก่อเหตุกันขนาดนี้อะนะคะ
ค่ะ อืม
เดินลงมากับเหลือกับตุ๊กๆสองคนแล้วก็เถียงกับเขา แล้วก็เหลือเดินลงข้างล่าง แล้วก็ก็ยืนลงจากรถปั๊บเขายิงใส่เลย แล้วก็ยิงยิงน้าชายผมสี่นัดแล้วหันมายิงผมยิงไม่ทุกมันด้านลูกทีนี้ก็หันสับไปซ้ำที่ร่างผมอีกจนหน้านอนนิ่งแล้วก็มีตำรวจเข้ามาโจมทีนี้ครับผม เดี๋ยวก็ลูกโม่อยู่เขายิงอีกทั้งหมดสองโม่ ยิงประมาณสิบนัด
กันไหม
มีเถียงกันครับตอนแรกท้าต่อยกันตัวตัว ทีนี้ป้าป้าลงมาเลยทั้งสองคนถ้าผมทำได้เดินลงไปถึงปุ๊บถึงก็พี่อีกคนนึงก็ว่าป้อมหยุดก่อนเดี๋ยวก็เหลือชายคนเดินอ้อมทางนู้นก็ไม่คิดว่ามันมีปืนบอกปั๊บผมเห็นมีปืนว่าเรียกขึ้นมาไม่ทันแล้ว
แฟนมันมีเรื่องกับเพื่อนตลอด
มันก็ยิงใส่เลย
มันมีเรื่องกับเพื่อนตลอด
มันยิงใส่เลยผมตั้งใจยิงแล้วพยายามตั้งใจฆ่าเลยครับผม
ใครเป็นคนท้าต่อยใครก่อนนะ
ผมกับแปดผมทักมันก่อน
ครับ
ทักปั๊บถึงก็เหลือถามว่าเอ้ยต่อยมันใช่ไหมก็ลงมาต่อยมันลงมาเลยทั้งสองคนทีนี้เหลือก็เดินลงไปก่อนทีนี้ลงปั๊บสับเลย
แล้วคุณผู้ชมคะช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่รถไฟเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่พอดีเลย
อืม
ตัวในเสาคนเจ็บกำลังเดินไปรอเรียกผู้โดยสารที่ทางออกของสถานีรถไฟ พี่สาวของในเสาก็ขายของอยู่ที่สถานีรถไฟ
ค่ะ
เธออยู่ในเหตุการณ์เธอเห็นเหตุการณ์เธอบอกว่าโอ๊ยทั้งคู่ก็มีปัญหาเรื่องแย่งผู้โดยสารกันมาตลอด ตอนเช้าก็ทะเลาะกันเกือบต่อยกันมารอบหนึ่ง ก็เลยเชื่อว่าโชเฟอร์รถตุ๊กตุ๊กแดงเนี่ยค่ะซึ่งอยู่ที่คิวรถตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะก็น่าจะรู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ประเด็นคือทำไมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ถึงขั้นยิงกันแบบนี้
ต้นอุบาทนี่ไม่ต้นขวดไอ้แล้วนี่น้องแต่หน้าคิวเนี่ย
ไม่แล้วตกลงว่าทะเลาะกันเรื่องรับลูกค้าเหรอ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เรื่องเนี้ยเรื่องอ่ะกินเนี่ยเรื่องรับลูกค้าเนี่ยไม่ต้องขวดไอ้มีแล้วคิวหน้าตานี่เนียนเอามาจอดจับไปเลย
แล้วแล้วตอนตอนเกิดเหตุเป็นไงครับ
เพราะมัน ก็นั่นแหละ ฉันฉันบอกว่าตอนเกิดเหตุก็คือว่ารถตะก้อนข้าวใช่ไหมแต่เราข้าวไปข้าวแล้วฉะนั้นข้าวไปทานในแต่เลยน้องมันยืนคนเดียวแต่คนอื่นไม่มีใช่ไหมถึงแต่แล้วมันต้องวางแผนกันมาก่อนพอมันเที่ยงกันละเจ้าก็แต่มันเที่ยงกันมาถึงแต่ได้ไปเอาเอาปืนตึงโม่นี่ต้องงูกันไหวนี่ไปเอาปืนมากระจายยังเออถ้าก็มานั่งเงียบก็มานั่งเงียบกันไหมเออที่ไอ้นู่นก็เดินไปเลยกระจายมาผมอยู่คนเดียวล่ะไปที่กระจอยิงเลยเออ ทีนั้นแหละ ถึงกี่คนกี่คนฉันดูเป้ อะไรเออกี่คนกี่คนไม่ไม่บอกเลยไปไปบอกกับโดนที่โรงพัก
เขาเขาลงเรื่องอะไรกับปลาเขาลง
ฉันไปบอกที่โรงพักกี่คนกี่คนฉันไปบอกที่โรงพักเออพอมันดูกันแม็กมันดูกันแม็กกี่คนกี่คน
คุณผู้ชมคะผู้หญิงเสื้อสีขาวเมื่อสักครู่นี้ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะคือคนเสื้อขาวในคลิปนี้
อา เนี่ยที่เดินตามคนก่อเหตุมาห้ามเนี่ย
เห็นไหมคะที่เดินตามมา เดินตามนายชวลิตมาคือเขาเข้าไปห้ามใส่เสื้อสีขาวแขนยาวนะคะ
ค่ะ
เข้าไปห้ามนายชวลิตนี่แล้วก็ดึงดันกลับเข้าไป นี่ค่ะ จังหวะนี้ก็คือคนที่ให้ข้อมูลกับเราเมื่อสักครู่เขาบอกเขาเข้าไปห้าม นี่นะคะส่วนตำรวจก็คือเสื้อสีขาวที่วิ่งเข้ามาอีกที
ค่ะ
ท้ายๆคลิปนะคะ หลังเกิดเหตุตำรวจก็คุมตัวนายชวลิตคนก่อเหตุเนี่ยไปสอบสวนที่สภ.หาดใหญ่ สุดท้ายนายชวลิตรับสารภาพ ว่าสาเหตุคือแย่งผู้โดยสารกัน คือตัวนายชวลิตบอกว่าเขาอยู่คิวตุ๊กๆข้างสถานีรถไฟ ส่วนในเสาคนเจ็บเนี่ยอยู่คิวหน้าเสาธงหน้าสถานีรถไฟ คือแทบจะเป็นคิวเดียวคิวเดียวกันอยู่แล้วเพราะมันห่างกันนิดเดียวห่างกันแค่ห้าสิบเมตร
ค่ะ
คำถามคือ คุณขับตุ๊กตุ๊ก
อา
คุณเอาปืนมาจากไหน
เออ พกทำไม
คุณพกปืนไปขับรถหรอหรือยังไง
เออ
คำตอบก็คือ ผมต้องพกปืน
เพราะ
เพราะก็ต้องป้องกันตัว
ท ทำไม จากอะไรคะ?
คือจะต้องป้องกันตัวปืนเอามาจากไหนก็ยอมรับว่าปืนเถื่อนไปซื้อปืนเถื่อนมาแล้วพกติดตัวไว้ตลอด
เออ
พกติดตัวไว้ตลอดทุกครั้งที่ขับรถตุ๊กตุ๊กแดงรับส่งผู้โดยสารเหรอคะ
คุณน่ากลัวนะ
ป้องกันตัวคนนี้ผมเกณฑ์อย่างรู้เนี่ยคนนี้ครับผม
มันเริ่มมันเริ่มยังไงอ่ะมันมันจะล็อกกันยังไงเริ่มยังไง
มันก็มันตามมาจากผมก็ต้องคน
ล็อกกันเลยไหม
ครับหลงผู้ร้านนี่ครับ
แย่งผู้โดยสาร
ครับผม
ตาชอบกัน
แต่จบแต่จบผมก็มาต้องคนผมคนเดียว
ก็ไม่อยากพูดอะไรไหม
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้
อ่าไม่รู้อ่ะ
ตอนนั้นผมไม่รู้เขาเมียเลยมาเราก็ผมก็มาผมก็ไปยิงสวนเลย
อ่า ปืนอยู่ไหนตอนนั้น
ดีๆเองเลยครับผม
พกตลอด
ผมไม่เพิ่งมาบอกตรงวันนี้ครับผม
รอได้กี่พก
ว่ามันไล่ครั้งเนี่ยมันไล่คนเลย
คือนายชวลิตให้การบอกว่าพอผู้ตายเนี่ยแบบเดินเข้ามาหาเขาก็เลยยิงสวนไป
ค่ะ
แต่ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยผู้ตายหันหลังนะ
อือหือก็บอกพกปืนมาเนี่ยสองสามวันแล้วพกปืนติดเหน็บเอวไว้ตลอด
คือเดินหันหลังออกไป โอ้เป็นดิฉันดิฉันก็ไม่กล้าขึ้นตุ๊กๆคันนี้เหมือนกันนะถ้ารู้ว่าคนขับพกปืนนะคะนายชวลิตบอกว่ายิงไปทั้งหมดเนี่ยหมดโม่เลยค่ะหกนัด แล้วไม่พอนะคะยิงหมดโม่ไปหกนัดแล้วใส่กระสุนเพิ่มอีกสี่นัดแล้วยิงออกไปอีกสามนัด รวมแล้วก็คือยิงไปทั้งหมดเก้านัดนะคะแล้วก็ยืนรอมอบตัวแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าก็ไม่รู้ยืนรอมอบตัวหรือยังไงเพราะตำรวจที่เขาบังเอิญไปอยู่ในเหตุการณ์เขาวิ่งไปตะครุบตัวเอาไว้พอดีนะคะ นายชวลิตโดนแจ้งไปสองข้อหานะคะก็คือข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกเขาเป็นญาติกันค่ะสองคนนี้ญาติห่างๆซึ่งอาการในเสาตอนนี้เป็นตายเท่ากันอาการสาหัสนะคะยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
อืมก็ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจนนะคะว่าลักษณะการก่อเหตุเป็นยังไงบ้าง